สวัสดีครับ Facebook Fanpage และทางช่องทาง YouTube ทุกท่านที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ ก่อนอื่นเลยผมขอฝากกดติดตามกด Subscribe ทาง Facebook แล้วก็กดติดตามทาง Facebook Fanpage ด้วยนะครับ วันนี้มานำเสนอกางเกงยีนรีวายรุ่น ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับเป็นกางเกงยีนรีวายมือสองนะครับ กางเกงตัวนี้วัดจริงเอวสามสิบสองยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า นะฮะ เดี๋ยวผมดูที่มาให้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นงานประเทศเป็นงานประเทศ เดี๋ยวดูที่ป้ายแคร์เลยนะฮะ ให้ดูที่ป้ายแคร์ด้วยกันนะฮะ ป้ายแคร์เลือนนะครับ ทุกท่านนะ ป้ายแคร์ออกเลือนๆไม่ค่อยชัดนะครับนั่นน่าจะ น่าจะดูที่มาไม่ได้นะฮะเนี่ยนะครับ ป้ายแคร์ลบนะครับ ทางร้านเราจะรีวิวให้ดูทุกอย่างนะครับ ทุกจุดนะครับว่าเป็นยังไงนะฮะป้ายแคร์อ่านไม่ได้นะครับ เป็นเลือนๆนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ป้ายแคร์อยู่นะฮะ กางเกงตัวนี้นะครับ เป็นสี blue กลางๆนะครับ เห็นไหมครับทุกท่านในสีในคลิปยังไงตัวจริงอย่างนั้นนะครับ ลาย fade ขึ้นสวยๆเลยนะทุกท่านนะเห็นไหมครับจะเห็นตามคลิปลาย fade สวยงามมากนะครับเป็นสี blue กลางนะตรงช่วงเข่าอย่างนี้นะครับ สวยนะครับตะเข็บก็กำลังจะขึ้นเห็นไหมฮะตะเข็บขึ้นอ่อนๆนะครับเป็นสี blue กลางๆเส้นด้ายสวยๆนะฮะดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็มีรอย fade สวยๆเช่นกันนะครับ ทุกท่านนะเห็นไหมครับ สวยงามมากนะฮะตัวนี้ ราคาแค่หนึ่งพัน หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผม ดูราคาให้ตามความเหมาะสมนะครับราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับ เอววัดจริง สามสิบสอง ยาวทั้งตัว ยาวทั้งตัว สี่สิบเอ็ดจุดห้า ปลายขา แปดจุดห้า นะครับ ป้ายแคร์ระบุที่มาไม่ค่อยชัดนะครับออกออกเลือนไปนะฮะ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ตรงไซท่านใดขอรูปภาพเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า นะครับ จะมีแอดมินคอยตอบบริการลูกค้าตลอดเวลาทำการนะครับ ส่งของทุกวันยกเว้นวันหยุดราชการนะครับ ให้ดูงานปลายขานะครับ เป็นปลายขานะครับ งานปลายขาเย็บแบบธรรมดานะครับ เป็นงานปลายขาเย็บแบบธรรมดานะทุกท่านนะแต่เป็นปลายขาเดิมนะครับ ดูดูเลยนะฮะเนี่ยเป็นงานปลายขาเดิมนะแต่เย็บแบบธรรมดานะฮะไม่ได้มีตัดเย็บนะฮะ เนี่ยนะครับ สวยๆนะครับลายเฟสสวยๆนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ